สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนค่ะ ชั่วโมงนี้ก็มาพบกับครูจิตนะคะ ในรายวิชาศิลปะค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องรูปเรขาคณิตนะคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย
รูปต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น แบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ค่ะเด็กๆ หนึ่ง รูปเรขาคณิตนะคะ รูปเรขาคณิต อ่านว่า รูปเรขาคณิต คือรูปที่สามารถวัดพื้นที่หรือขนาดได้อย่างแน่นอน และเกิดจากการสร้างของมนุษย์ เช่น รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลมค่ะ นี่คือตัวอย่างของรูปเรขาคณิตนะคะ ตัวอย่างเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างของรูปเรขาคณิตนะคะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม รูปวงรี รูปหกเหลี่ยม และอันนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของรูปเรขาคณิตค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นมาบ้างไหมคะ อ้าว และด้านล่างก็คือภาพอะไรคะ ดูซิ ภาพนะคะ ตัวอย่างภาพผลงานที่เกิดจากรูปร่างที่เป็นรูปเรขาคณิตนะคะ เห็นไหมคะ เขาเอามาสร้างภาพสวยงามเลย เป็นต้นไม้ เห็นไหมคะ อ่า เป็นรูปบ้าน เป็นรูปนี้ เห็นไหมคะ ใส่หมวกด้วย ปากเป็นรูปอะไร ตาเป็นรูปอะไร สังเกตเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างผลงานที่เกิดจากรูปร่างที่เป็นรูปเรขาคณิตนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างรูปเรขาคณิตมาให้ดูค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ รูปวงกลม รูป นี่คือรูปวงกลมนะคะ นี่วงกลมนะคะ รูปวงกลม นี่ก็รูปวงกลม อันนี้ก็รูปวงกลมค่ะ รูปร่างสิ่งของที่เป็นลักษณะนะคะ เมื่อเราเอามาวาดเป็นรูปร่างที่เป็นวงกลมก็ได้แก่นะคะ รอบร่างคือเส้นขอบของมันนะคะ แต่ถ้าพูดทั้งลูกเลยมันจะเป็นทรงกลมนะคะ แต่ถ้าวาดเส้นรอบรอบรอบของมันนะคะ วาดรูปของมันก็จะเป็นรูปวงกลมนะคะ รูปฟุตบอลนะคะ รูปลูกโลกนะคะ แต่ของจริงมันจะเป็นทรงกลมนะคะ มันจะมีความกว้าง ความยาว ความหนานะคะ แต่เราวาดภาพรอบนอกของมันก็จะได้เป็นรูปวงกลมนะคะ ของอื่นๆอีกมากมายที่เป็นวงกลมอย่างเช่นเหรียญเห็นไหมคะ เหรียญก็ ทาบลงไปแล้วใช้ดินสอวาดรอบๆก็จะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ อ่า อะไรอีกที่เป็นรูปวงกลมมีเยอะเลย นาฬิกาก็ได้ใช่ไหมคะ ลักษณะของมันเส้นขอบของมันเป็นรูปวงกลมนะคะ เราเรียกรูปเหล่านี้ว่ารูปวงกลม ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมี ด้านนะคะ สี่ด้าน คือนี่คือด้านนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปสี่เหลี่ยมจะมีสี่ด้านและมีสี่มุม ตรงนี้คือมุมของมันนะคะ มุม มุม มุมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจะมีสี่ด้านและมีสี่มุมนะคะ อาจจะยาวไม่เท่ากันนะคะ มีหลายๆแบบเลย นี่ก็สี่เหลี่ยมนะคะ มีสี่ด้าน หนึ่งด้าน สองด้าน สามด้าน สี่ด้าน และมุมก็มี หนึ่งมุม สองมุม สามมุม สี่มุม เห็นไหมคะ รูปนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สีฟ้าเนี่ย มีสี่ด้านนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้านและมีมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุมเช่นเดียวกัน รูปของสิ่งของที่มีลักษณะนะคะ หรือมีส่วนของรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่บน เครื่องใช้หรือของใช้ต่างๆ เช่น เครื่องซักผ้าเห็นไหมคะ อ่า ด้านหน้าตรงนี้เห็นไหมคะ ก็เป็นรูป สี่เหลี่ยม เห็นไหมคะเด็กๆ หรือด้านบนนะคะ หรือด้านข้างตรงนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม พื้นผิวของโต๊ะด้านบนเนี่ยก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า รู้จักแล้วต่อไปค่ะ รู้จักรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมก็จะมีสามด้าน หนึ่ง รู้จักด้านของมันก่อนนะคะ ด้านอยู่ตรงไหนคะ มีสามด้าน หนึ่ง สอง สาม มีสามด้านและมีสามมุม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ยกตัวอย่างอีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ มุมนะคะ ถ้าด้านอยู่ตรงไหนเอ่ย ด้านอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม รูปสามเหลี่ยมแต่ละแต่ละรูปจะมีสามด้านและมีสามมุม อ่า ตัวอย่าง เห็นไหมคะ ลูกอะไรคะ พีระมิดใช่ไหมคะ ตรงนี้ของมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ เด็กๆ ทุกด้านเลยนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปอะไรอีกคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม แซนด์วิชเห็นไหมคะ ขนมแซนด์วิชก็มีส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยม หรืออื่นๆอีกมากมายเลยธงเห็นไหมคะธงริ้วที่เขาแขวนนะคะ เมื่อเราไปงานบวชหรือไปวัดเราก็จะเห็นธงริ้วนะคะ ห้อยลงมาเป็นสายสวยงามนะคะ เราเรียกว่าธงใช่ไหมคะ ก็เป็นรูปสามเหลี่ยม อ้าวต่อไปค่ะ เรามารู้จักรูปนี้กันค่ะ รูปวงรี วงรีนี่เป็นเส้นโค้งยาว คล้ายๆรูปไข่นะคะ อันนี้เรียกว่าวงรีนะคะ วงรีนี้ไม่มีด้านนะคะ ไม่มีมุม คล้ายๆกับวงกลมนะคะ วงกลมก็เหมือนกัน เป็นเส้นรอบวงนะคะ วงกลมเป็นเส้นโค้งรอบๆวง ส่วนวงรีเป็นเส้นโค้งยาวหน่อยนึง สิ่งของที่มีลักษณะเป็นรูปวงรีก็มีมากมายเช่นกันนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างเช่น อันนี้คืออะไรคะ กระจกเห็นไหมคะ เป็นรูปวงรี นาฬิกา ก็มีที่เป็นรูปวงรีใช่ไหมคะ หรือของตกแต่งอีกมากมายนะคะ ที่มีลักษณะเป็นรูปวงรีนะคะ รู้จักแล้วนะคะ ต่อไป กิจกรรมวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนนำรูปเรขาคณิตมาประกอบเป็นภาพตามจินตนาการ ให้เป็นเรื่องราวตามใจชอบ และระบายสีให้สวยงามค่ะ ตีกรอบกระดาษก่อนค่ะ ชิ้นงานของเราวันนี้ชื่อรูปเรขาคณิตนะคะ ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สี่แล้วค่ะ เด็กนักเรียนคนใดส่งงานยังไม่ครบ ทยอยส่งให้ครบด้วยนะคะ วันนี้เป็นชิ้นที่สี่แล้วนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง สอง สาม ของใครยังไม่ส่งส่งมาด้วยนะคะ อ้าวตีกรอบเสร็จแล้ว เขียนชื่อรูปเรขาคณิตเสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อสกุลเลขที่ชั้นด้านล่างให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างผลงานที่เป็นรูปเรขาคณิตกันนะคะ คุณครูก็เอาตัวอย่างมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆจะดูอย่างของคุณครูหรือจะคิดเองก็ได้นะคะ รูปเรขาคณิตที่เราเรียนไปวันนี้ มีรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม วงรีนะคะ ลักษณะต่างๆนะคะ รูปแบบต่างๆนะคะ อ้าว พร้อมแล้วไปดูกันค่ะ อ่า นี่ตัวอย่างค่ะ เห็นไหมคะครูจิตสร้างต้นไม้ต้นนี้ด้วย รูปสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ ต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เป็นต้นไม้ และลำต้นของมันเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ นี่ตัวอย่างรูปอะไรคะ รูปสัตว์นะคะ เห็นไหมคะ จะสร้างแบบนี้ลงไปด้วยก็ได้ รูปบ้านเห็นไหมคะ รูปดอกไม้สร้างด้วยวงรีเห็นไหมคะ ใบเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ บางคนจะวาดรูปหุ่นยนต์ก็ได้นะคะ หรืออย่างอื่นที่นอกเหนือจากครูจิตให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะอะลองทำดูค่ะเด็กๆ นี่คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนสร้างชิ้นงานขึ้นเลยค่ะ ให้เป็นเรื่องราว อย่างเช่น เรื่องราวอันนี้เห็นเห็นไหมคะ มีบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ก็มีต้นไม้ปลูกไว้ข้างๆ และมีสัตว์เลี้ยงคืออะไรคะ แม่วัวใช่ไหมคะ แม่วัวหนึ่งตัว และข้างๆแม่วัวก็มีดอกไม้เห็นไหมคะ บ้านของนักเรียนอาจจะไม่เหมือนของครูจิตก็ได้นะคะ ลองสร้างดูสิคะ บางคนจะวาดหุ่นยนต์ก็ได้ กำลังต่อสู้กันสักสองตัว ได้ไหมคะ ได้หมดเลย หรือบางคนอาจจะทำเป็นสวนสัตว์นะคะ วาดสัตว์หลายๆแบบ วาดวัว วาดสุนัขจิ้งจอก วาดกระต่าย ที่สร้างด้วยรูปเรขาคณิตนะคะ ขอย้ำ ที่สร้างด้วยรูปเรขาคณิตนะคะ เด็กๆอาจจะเปิดดูตัวอย่างนะคะ จากโทรศัพท์ หรือจากหนังสือที่นักเรียนมีก็ได้นะคะ แล้วเอามาสร้างภาพให้สวยงาม เมื่อสร้างเสร็จ อย่าลืม อย่าลืมอะไรคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆคะ อย่าลืมนะคะ การสร้างภาพสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เด็กๆควรใช้ไม้บรรทัดนะคะ และรูปวงกลม เด็กๆก็สามารถใช้แบบรูปได้นะคะ แบบรูปก็ได้แก่เหรียญใช่ไหมคะ กระดุม เอาวางลงไปแล้วก็วาดรอบๆเส้นนะคะ ให้เป็นวงกลม ถ้าเด็กๆวาดเองเนี่ย มันก็ไม่กลมนะคะ เส้นมันจะไม่สวยนะคะ อ้าว ได้ไหมเอ่ย ตั้งใจทำนะคะ แต่ละชิ้นมีคะแนนให้เด็กๆด้วย ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สี่นะคะ ชิ้นละสิบคะแนน รวมเป็นสี่สิบคะแนนให้เด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ อ้าว เด็กๆที่อยู่ทางบ้านขณะทำชิ้นงาน อย่าลืมถ่ายรูปตัวเองนะคะ ให้ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนักเรียนนะคะ ขณะนั่งทำชิ้นงาน แล้วก็ส่งงานมา แล้วก็ส่งมาพร้อมกับชิ้นงานของน้องนะคะ ภาพที่หนึ่ง ขณะน้องกำลังนั่งทำชิ้นงานอยู่ ภาพที่สอง เป็นผลงานของนักเรียนนะคะ คุณครูจะได้รู้จักเด็กๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ว่า อ่า นี่คือเจ้าของผลงานนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เจอกันเลย เพราะฉะนั้นถ่ายภาพมาดูกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบลงแค่นี้ค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ